หยุด โอ้ยคุณผู้ชมคะ มีแต่ข้าวส้มหยุดแต่วันนี้มะนาวหยุดค่ะให้มะนาวหยุดเพราะว่าวันนี้แม่จะมาทำเมนูที่มันมีมะนาวด้วยดูซิว่ามะนาวของแม่น่ะมันจะเกี่ยวกันกับเมนูนี้ยังไงเนาะมาดูกัน หาของก่อนเฮ้ย อ้าวใครมันเอาน้ำตาลแม่ไปไหนวะเนี่ยอยู่นี่โอ้ยได้น้ำตาลแล้ว อ้าวกะปิอยู่นี่นี่ว่าอ่ะได้แล้วสองอย่างกะปิ อะไรอีกพริกเหรอโอ้ไปวันนี้แม่มีเมนูเด็ดเดี๋ยวไปดูกันที่ว่าแม่จะทำอะไรนี่เลยแม่มีครกมามันต้องเกี่ยวกับตำแน่นอนวันนี้แม่จะมาตำน้ำพริกกะปิกับกิมจิไทยลองมาดูกิมจิไทยซึ่งกินกับน้ำพริกรับรองแซ่บแน่นอนสอนวิธีการตำน้ำพริกไปแล้วแต่วันนี้แม่จะสอนซ้ำแม่จะแนะนำวัตถุดิบเลยตำน้ำพริกกะปิกับมะอึก แม่จะบอกว่าน้ำพริกกะปิต้องเป็นกระเทียมไทยเท่านั้น 2กะปิดีของโคนของแม่นี่น้ำตาลมะพร้าวอันนี้คือหัวใจหลักเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพริกต้องเป็นส่วนเล็ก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 อย่างนี้นะมันจะเป็นพริกหอมอะสี่อย่างไปแล้วมะเขือพวงส่วนเครื่องปรุงมีไม่เยอะเลยมะนาวน้ำปลาไม่ต้องเพราะกะปิเค็มแล้ววันนี้สาระจริงๆแล้วแม่อยากเน้นย้ำไปที่น้ำพริกกะปิกับกิมจิไทยกิมจิไทยมีอะไรบ้างผักเอ๊ะเขาเรียกผักอะไรอีกอย่างเนาะผักเสี้ยน ผู้หญิงไทยเขาห้ามพูดผักเสี้ยนหนูก็เลยลืมนั่นแหละผักเสี้ยนดองอีกอย่างหนึ่งนะอันนี้กิมจิไทยของแม่มีแตงกวาถั่วงอกนี่ขิงอ่อนมะเขือเปราะมะเขือเปราะเอาอ่อนๆเลยนะแล้วก็หอมแดงผักดองมันเป็นเมนูโบราณสมัยก่อนเนี้ยถ้ามีน้ำพริกกะปิต้องมีผักดองผักดองของไทยอะว่างั้นเถอะทั้งนี้ทั้งนั้นแม่ตำน้ำพริกกะปิก่อนเลยกระเทียมไทยใส่ลงไปเลยโขลกกระเทียมลงไปเลยเดี๋ยวแม่นะจะทำไปด้วยสอนไปด้วยเพื่อเป็นการประหยัดเวลาเดี๋ยวหนูเบื่อแม่อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ นั่งดูไปก่อนอื่นกลัวลืมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามล่วงหน้าไปก่อนเลยนะเดี๋ยวแม่ตำกระเทียมให้แหลกก่อนกระเทียมไทยเนี่ยแค่โคกกระสากมันกระแทกกันอุ้ยกระเทียมกระเด็น ก็ได้กลิ่นหอมแล้วจากนั้น ตำกระเทียมไปได้สักพักหนึ่งนะคิดว่ามันแหลกสักประมาณ 60% ก็แล้วกันหนูตักกะปิใส่ไปเลยนะลูกหนูตำกะปิกับกระเทียมเนี่ยให้มันเป็นเนื้อเดียวกันก่อน นี่นะ ทำอาหารไทยอะไรละเอียดมันเยอะทำได้ง่ายๆน่ะมันก็กินแบบง่ายๆมันก็ไม่ได้ถึงอารมณ์เนี่ยต้องตำสองส่วนให้มันเข้ากันก่อนไม่รู้ว่าแม่อายุเยอะหรือว่าสากมันหนักลูกแม่ยกไม่ค่อยไหวเลยรู้เมื่อคืนนอนน้อยมันเกี่ยวไหมเนี่ย มันไม่เกี่ยวหรอกเนาะเกี่ยวกับอายุเนาะโอ๊ย แต่สำหรับแม่แล้วอ่ะโอ้ย60ยังแจ๋วแจ๋วซะจนหน้าจีบ กระเทียมกับกะปิเข้ากันประมาณนี้แล้วหนูใส่พริกไปเลยนะลูกตอนที่ใส่พริกเนี่ยเขียวแดงต้องมาพร้อมกันนะใส่พริกไปเยอะๆก่อนเลยเนี่ย สามส่วนเข้ากันเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นกระเทียมเป็นกะปิเป็นพริก พอสามอย่างนี้เข้าเรียบร้อยแล้วนะแม่บอกนิดนึงหนูชิมกะปิหนูก่อนนะว่ามันมีความเค็มความนัวขนาดไหนถ้าเกิดมันไม่เค็มไม่นัวเนี่ยหนูก็สามารถเติมน้ำปลาลงไปได้ใส่มะเขือพวงลงไป ตำให้มันแตกเม็ดแต่ไม่ต้องแตกละเอียดโอ้ย กลิ่นมาแล้วว่าอยากโชว์อ่ะจากนั้นมะอึกเลยจ้ามะอึกหนูต้องขูดขนออกด้วยนะถ้าจะขูดง่ายๆหนูก็ไปเอาสกอตไบรท์ล้างโอ้แป๊บเดียวอย่าตำไปทั้งขนนะเดี๋ยวมันคันคอนะลูกมะอึกเนี่ยมันมีความเปรี้ยวอยู่เอามาใส่เพื่อเสริมรสน้ำลายแตกทำไปก็น้ำลายแตกไปรับรองอันนี้เป็นสูตรของแม่เองไม่ได้บอกใครง่ายๆนะจากนั้นเอาน้ำตาลน่ะใส่ลงไปเลย แล้วหนูก็ตำลงไปเลยตำน้ำตาลกะปิเนี่ยให้มันนัวเข้ากันจากนั้นบีบมะนาวเลยจ้า มะนาวแม่ลืมต้นแล้วโอ้โหน้ำดีน่าดูเลย คนทุกอย่างให้มันเข้ากันอย่างนี้นะให้มันอร่อยของมันในครกนี่เลยนี่อย่างนี้เลย หอมมากเสร็จแล้วจ้าน้ำพริกของแม่ เด็ดฟนั้นแม่ก็จะสอนวิธีการทำผักดองของดีของแม่อันแรกเลยมันต้องมีเป็นน้ำผักดองน้ำผักดองจะใส่อะไรบ้างก็คือเลยน้ำส้มสายชูเกลือน้ำตาลทรายอันนี้คือน้ำผักดองที่เราจะต้องขึ้นไปเคี่ยวแต่ก่อนที่จะไปเคี่ยวแม่จะบอกอัตราส่วนก่อนนะนี่คือน้ำเปล่าทั่วไปนี่แหละใส่เกลือลงไปประมาณนี้นะใส่เกลือนำลงไปก่อนเลย จากนั้นใส่น้ำส้มสายชูลงไปใส่น้ำตาลทรายลงไปใส่เกลือให้น้อยกว่าทุกส่วนนะน้ำตาลทรายกับน้ำส้มสายชูใส่เท่ากันเดี๋ยวเราคน3อย่างนี้ให้เข้ากันหนูห้ามไปตั้งไฟในขณะที่ทุกอย่างมันยังไม่ละลายนะพอมันนอนก้นแล้วมันมีกลิ่น นี่3อย่างนี้ละลายเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราไปตั้งไฟ ไม่เคยเบื่อนี้ยังรักเมียพี่ท่วมท้นดวงใจ อันนี้คือน้ำที่เราละลายไปเมื่อกี้นี้ที่แม่บอกว่ามีเกลือมีน้ำตาลมีน้ำส้มสายชูเราใส่ปนมากับน้ำเลยนะ จากนั้นพอมันเดือดแล้ว ดูนะลูกแม่จะดูความเหนียวของมันนี่นะหนูยกขึ้นมาอย่างนี้นะแล้วค่อยๆปล่อยลงไปมันหนืดได้ขนาดเนี้ยประมาณแบบนี้นะพอแล้วไม่ต้องเหนียวมากแต่อย่าใส่มากนะถ้าใส่มากความเข้มข้นมันจะน้อยตั้งทิ้งไว้ให้มันเย็นก็ได้นะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเราก็มาหัดซอยกิมจิไทยของเราเลยจ้าอันดับแรกเลยนี่ แตงกวาหยิบแตงกวามาหนึ่งลูกนะอันนี้จะยากหน่อยแต่ถ้าหนูตั้งใจหนูเฉียง 45 องศาอย่างนี้นะโอ้ตาแม่ก็ไม่ค่อยดีนะอายุมันเยอะแล้วซอยให้มันทีทีทียิบยิบยิบเลยหนูคิดถึงอารมณ์ซอยทีๆสมัยสาวๆนะเมนูนี้มันจะถูกขึ้นโต๊ะฉันบ่อยใช่ไหมแม่กับแม่แม่นะมีหน้าที่ซอยกันใหญ่เลยแต่เดี๋ยวนี้ด้วยอายุมาเยอะแม่แล้วซอยไม่ค่อยได้เรื่องแล้วขิงอ่อนนะอันนี้เขาเรียกปราบเซียนเลยนะการซอยขิงอ่อนนะไม่ใช่ง่ายเลยนะเมนูนี้อาจจะยุ่งยากหน่อยแต่ถ้าหนูทำเป็นหรือทำได้นะรับรองอร่อยแน่ อร่อยแน่ไม่แพ้ใคร ขอบอกเลย เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกอีกแล้วซอยไปซอยมาเต็มกระมังอย่างนี้เลยจ้ากิมจิไทยนี่เลย บอกเลยว่าหอมหอมมากโรยด้วยลูกโดดอย่างนี้แล้วกินกับน้ำพริกกะปิ นี่เลยผักดองของแม่ น้ำพริกนี่ขอมะอึกหน่อย นี่เลย กิมจิไทย รับรองอร่อยไม่แพ้ใครผักดองนี่เองโอ้ยกินกับข้าวเนาะ ขอแตงกวาที่มันยืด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 นิดนึงนี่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  อย่าลืมนะดองทิ้งไว้1 ชั่วโมงถ้าหนูอ่ะ เอาไปแช่น้ำเย็นนะมันออกมา มันได้สองอารมณ์นะถึงมันผักมันจะสลดแต่มันมีความกรอบอยู่ด้วยน้ำพริกของเรานี่เลยนะ นี่อย่างนี้เลยนะหยอดมาอย่างนี้เลยนะ บอกเลยมันมีเสน่ห์มาก คนทำก็มีเสน่ห์ คนดูก็มีเสน่ห์ คนกินยิ่งเสน่ห์แรงใหญ่ละ อย่าลืมไปทำนะอันเนี้ยมันเหมือนอารมณ์น้ำอาจารย์มันจะมีเปรี้ยวมีหวานมีเค็มตามมาแล้วมันมีความหอมความกรอบมันอร่อยด้วยน้ำพริกของแม่รับรองเลยเมนูนี้เข้ากันได้ดีได้ทิปดีๆได้เคล็ดลับดีๆไปแล้ว อย่าลืมนะลูกโอ้ย กับข้าวกับแม่ครัวตัวดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ด้วยนะกดกระดิ่งเลยนะกิ้งกิ้งกิ้ง เขามีของแจกด้วยนะกดติดตามแม่ด้วยนะกับข้าวกับแม่ครัวตัวดีอย่าลืมนะกับข้าวกับแม่ครัวตัวดี กดวันนี้ได้รับของฟรีไปเลยจ้าเอาไปเลยกระมังนี้อ๋อไม่ใช่เขามีน้ำพริกแจกจ้าน้ำพริกของดีสีสยามเขานะจ๊ะไปแล้วนะบ๊ายบายโอ้ยหนัก